ใครรู้จักตำนานแมงปอทอดมั่งครับ ใช่ ผมเนี่ยแหละรู้จัก วันนี้เราจะมาพากย์และให้เอฟเฟกต์กับช่อง นี้กัน โอเค เดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บ เพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์พี่เขานะ โอเค แมงปอทอด โอเค เราไปดูตำนานแมงปอทอดกันเลย เฮ้ยมึงเห็นแมงปอป่ะบินไปบินมาเนี่ย อยากกินแมงปอทอด มึงเคยกินแมงปอทอดป่ะ
ทอดไอ้สัตว์
เฮ้ยสมัยพี่เด็กๆนะตอนนั้นยังมีแต่ทุ่งนาไงทุ่งนาแดน
ดูดูดู นี่ยังมีความหมาย
นี้ไม่มีความหมายไอ้เหี้ยพี่ชอบไปเอาเสื้อหมุนหมุนหมุนแล้วตบแมงปอไว้แล้วมาทอดกิน
จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดี
จะลงมือทำอะไรก็ทำให้ happy เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งกินกันให้เต็มที่
จะกินจะกินจะกินให้กิน
ฉันเข้ามาสั่งมาเลยฉันมาช่วยชิมตามสบายไม่ห่วงแต่เราช่วยกันกินเข้ามาสั่งมาเลยฉันมาช่วยชิมตามสบายไม่ห่วงแต่ฉันมาช่วยชิม
เอาเสื้อหมุนหมุนหมุนแล้วตบแมงปอไว้แล้วมาทอดกิน
แมงปองทอดกินได้ที่ไหนอะ
กินได้เอาไอ้เหี้ย
เอาก็เหี้ย
ต่างจังหวัดไอ้พวกแมงปอเนี่ยมันกินได้กรอบอย่างกรอบเลยเว้ยแมงปอทอด
นี่ไงกินได้จริงๆผมบอกแล้วมันกินได้
มึงมึงรู้อะไรป่ะ
ว่าไงวะ
คือตั้งแต่ที่กูเล่นเกมกับไอ้เหี้ยซีดมาคือคือไอ้ซีด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเรียกว่าไอ้เหี้ยซีดเหรอวะ
เออเรียกว่าไอ้เหี้ยซีดเลยเพราะว่ากูเล่นกับมันอ่ะกูไม่เคยชนะเลยแล้วเวลามันไปเล่นกับมึงมึงก็ไม่ได้ที่หนึ่งเหมือนกันเห็นไหมว่าแล้วความผิดพลาดต้องเป็นเพราะมันด้วยเพราะไอ้ซีดเพราะว่ามันเล่นกับกูกูไม่ได้ที่หนึ่งมันเล่นกับมึงมึงก็ไม่ได้ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราสองคนเล่นกูว่าได้ที่หนึ่งเว้ย
เหี้ย โอ้ ใช่เพราะงั้นต้องกินแมงปอเว้ยแมงปอทอด
นี่แหละความตำนานของแมงปอทอด ใช่ มันก็คือแมงปอทอด นี่สินะที่เขาเรียกว่า ตำนานแมงปอทอด
อย่าแม่ไอ้สัตว์เขาไม่กินกันไอ้เหี้ย
PASULOL
มึงไม่รู้จักเด็กต่างจังหวัดไอ้เหี้ยมึงลองถามคนอีสานคนอีสานกินแมงปอทอดคนอีสานเลยคนอีสานกินแมงปอทอดจริง
แล้วมึงอยู่โคราชไหมเหรอ
เออนั่นแหละอีสานจ๋าเลยเว้ยแมงปอตั๊กแตนเหี้ยมึงลองถามคนอีสานคนอีสานกินแมงปอทอดคนอีสานเลยคนอีสานกินแมงปอทอดจริง
เอ้ยเดี๋ยวดูใหม่ดิ
แล้วมึงอยู่โคราชไหมเหรอ
เออนั่นแหละอีสาน จ๋าเลยเว้ย
โอ้ ใครรู้จักอีสานแถวนู้นมั่ง กดไลค์ด้วย
แมงปอตั๊กแตนทอดออยจะได้เห็นด้วยว่า
เอาตักตักตักแตนพอกินเลยแม่
แมงปอทอดมัน
เจ๊ก็ไม่กินแมงปอ
กินเขากินกันจริง
ก็เหี้ยนะใครแดกแมงปอเจมน่าเกลียดด้วย มึงอยากมาหลอกกูไอ้สัตว์
แมงปอนาไม่แมงปอนาเอ้ยมันทำลายธรรมชาตินะเขาชาวบ้านเขาแมงปอบุกอ่ะมึงเคยเห็นว่าเทศกาลแมงปอบุกเนี่ยดูดูแว่นตาบูมก็จะเป็นแมลงปอ
ไอ้แม่มึงเลิกพูดถึงแมงปอเขาไม่กินกันเจ็บจริงๆใครใครเขากินกันอ่ะ
กินไอ้เหี้ยกูพูดจริงเนี่ยกูจะหลอกมึงทำไมเขากินแมงปอเว้ย
ไม่ มันมีพิษเจมมันมีพิษ
แมงป ปอไม่มีพิษ
น่าเกลียดอะไรแดกแมงปอบ้าเปล่า
ดูไอ้บูมดูนี่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยแมลงสาบไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหัวแมงสาบ
อีกไม่นานผมก็จะจบคลิปนี้แล้วนะ
บูมมึงรู้ป่ะว่าต้นกำเนิดของพวกกุ้งเนี่ยก็มาจากแมงปอนะเว้ย
ก็ไอ้เหี้ยละมึงเพ้อเจ้ออะไรไอ้สัตว์
เหี้ย
มันเป็นช่วงยุคเขาเรียกว่ายุคอะไร
ไอ้ครีเทเชียนเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงมั่วอะไรเหี้ยแม่
เฮ้ยหาดิหาดิ
ครีเทเชียนแม่
คิดเองเจีย
เอา
ตำนานแมงปอตัวเฮ้ยสมองไม่อัจฉริยะ
คีเทเชียสมันก็เป็นยุคไดโนเสาร์ไหมเหรอ
ก็ใช่ไง
เออมันจะมียุคไทรแอสซิกนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับแมงปอ
แมงปอกินได้ไว้คนอีสานเขากินกัน
แล้วสมัยนั้นมีคนอีสานที่ไหนล่ะไอ้สัตว์ฮะ คนอีสานแม่มึงอยู่ครีเทเชียนเหรอไอ้สัตว์
คน คนอีสานอยู่มานานแล้วไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่มีบันทึกเฉยๆอย่ามาเถียงกู
เฮ้ยก็เท่ว่ะเออเท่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 ชอบ
มึงมั่วไอ้เหี้ย
คนอีสานอยู่มานานกว่าพ่อมึงอีก
ชอบชอบเท่ เฮ้ยมึงมาได้ไงเนี่ย ตำนานแมงปอทอด โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ กดไลค์หนึ่งหนึ่งปอนไลค์ด้วยนะ ชอบจังเลยคลิปนี้เนี่ยบายครับ